'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or
สวัสดีครับ อยู่ผมป๊อปริมเส้นฟุตบอลนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 28 นะครับ วันนี้ก็มีของกัลโช่เซเรียอานะครับ 4 คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกเนี่ยในเวลา 3 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็น ปาม่านะครับพบกับมอนซ่านะครับ คู่นี้เนี่ยพบกัน 3 ทุ่มนะครับสถิติของพวกเขาเนี่ยนะครับก็เหมือนปาม่าเนี่ยจะดูดีกว่าหน่อยนะเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยชนะลาซิโอมาเมื่อวันที่1นะครับในเดือนนี้เนี่ยชนะลาซิโอมา 3-1 นะครับส่วนทางมอนซ่าเนี่ยยังไม่ชนะใครมาเลยนะฟอร์มนัดหลังสุดนะครับวันนี้ก็ เชียร์ปาม่าแล้วกันนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยในเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นกายาลี่พบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้นะครับสถิติเนี่ยนะครับอินเตอร์เนี่ยนะครับนัด5นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะมา4แพ้แค่1นะครับส่วนทางกายาลี่เนี่ยแพ้4ครับแล้วก็ชนะเวโรนามาครั้งหนึ่งนะครับกับนัดล่าสุดที่เขาเจอกันมาเนี่ยนะครับเมื่อต้นปีเนี่ยก็เสมอกันมา 2-2 นะครับแล้วก็มีปี 2023 เนี่ยอินเตอร์มิลานไปเยือนกายาลี่ก็ชนะมา 2-0 นะครับวันนี้ก็เชียร์อินเตอร์มิลานแล้วกันนะครับกับเฮดทูแคปเปิดออกมา 1.5 หรือว่าเหลือแค่1เนี่ยนะครับผมว่าน่าไปอินเตอร์นะครับวันนี้นะครับแล้วก็คู่แรกนะครับเป็นปาม่าคู่ที่2เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ